เมนูที่ขายดีที่สุดตลอดกาลจากร้านคุณเธอ เริ่มกันเลย เมนูขายดีของร้านคุณเธอนะครับ ขายดีที่สุดและขายดีตลอดกาลก็คือ ข้าวผัดนี่แหละครับโอ้โหหนีกันไปไม่ได้เลยนะครับ เมนูนี้นะครับ ยิ่งเราขายกระทะเหล็กด้วยบอกเลยนะ ว่าข้าวผัดเนี่ยมาถล่มทลายกันมากครับในแต่ละวันนะอ่ะวันนี้เป็นข้าวผัดหมูเปิดประเดิมไปเลยเช้าวันใหม่ ๆ แบบนี้ ผมจะผัดไข่แยกกับข้าวนะครับ แล้วหมูผมจะลวกนะครับ ให้มันพอสุกนิดหน่อยนะครับ แล้วเอามาผัดให้เข้ากัน เพื่อเวลาเราผัดมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ข้าวตอนนี้นะครับ เป็นข้าวผัดจานใหญ่นะครับ ผมปรุงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครอยากรู้วิธีการปรุงอย่างละเอียดนะครับ สามารถพิมพ์หาได้เลยนะครับ ข้าวผัดร้านคุณเธอนะครับ สอนปรุงนะครับ บอกเลยว่าสอนปรุงอย่างละเอียดนะครับ แล้วมีวิธีการหุงข้าวให้ด้วยนะ ข้าวที่ผมใช้นะครับ จะเป็นข้าวตากล้วยไม้สีฟ้านะครับ เราจะหุงนะครับ แล้วก็ใช้หน้าหม้อของมันนะครับ เอาออกมา เพื่อเอามาผัดนะครับ เราจะผัดนะครับคลุกเคล้าคุเลคุเลนะครับ ให้มันเข้ากันนะครับ ผัดไปเลยนะครับ แบบนี้เรื่อยๆนะครับ ใครโยนไม่เป็นไม่เป็นไรครับเสน่ห์ของกระทะเหล็กรู้ๆกันอยู่แล้ว เวลาผัดออกมาแล้วมันจะมีกลิ่นหอมของกลิ่นกระทะเหล็กครับผม เวลาผัดออกมาแล้วมันจะมีกลิ่นหอม เราผัดไปนะครับ พอเข้าทุกอย่างเข้ากันหมดแล้ว เราโรยพริกไทยหน่อยหนึ่งครับ เพิ่มความหอมแล้วเร่งไฟขึ้นมา กลิ่นหอมของกลิ่นกระทะเหล็กนะครับ มันจะมาตอนนี้แหละพี่จ๋า มันจะมาตอนนี้แหละจ้ะพี่ นี่ เราผัดไปเลยนะครับ โยนไม่เป็นไม่เป็นไร เน้นการผัดเร็วเท่านั้น เน้นการผัดเร็วเท่านั้นนะครับ ผักที่ผมใช้นะครับ จะเป็นใช้ต้นหอมเลย อย่างเดียวใส่ลงไป แล้วเปิดไฟแรงขึ้นมาตอนนี้ไฟดับไปแล้ว ตอนนี้ไฟดับไปแล้ว เปิดไฟขึ้นมาใหม่ เอ้าผัดต่อ ให้ต้นหอมมันสุกนิดนึง ให้ต้นหอมมันสุกนิดนึง เป็นอันจบสิ้นครับข้าวผัด หมูสไตล์ร้านคุณเธอ ขอบคุณครับ